สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการฮานอยพารวยนะคะ วันนี้มาพบกับอาจารย์แอ้ตักศิลานะคะ วันนี้ตรงกับวันอังคารที่ 30 มิถุนายน พศ 2563 ค่ะ ก็มาพบกับดาวเด่นประจำวัน 6 ดวงนะคะ ดาวเด่นนี้สามารถนำไปใช้ได้กับทุกรัฐตั้งแต่เช้ายันดึกเลย ทุกท่านสามารถนำไปวิเคราะห์เพิ่มเติมได้นะคะ ทุกอย่างอยู่ที่ตัวเราอยู่ที่การใช้วิจารณญาณในการรับฟังและรับชมด้วยนะคะสำหรับหลาย ๆ ท่านที่ได้ติดตามอาจารย์แอ้มานะคะ ก็ได้รับความเฮงความปังกันไปนะคะ แม้กระทั่งเมื่อวาน 3 ตัวแตกมาทั้งบนทั้งล่างทั้งป้ายดำป้ายขาวนะคะ ท่านใดที่อยากจะเข้าร่วมกลุ่มไลน์ฟรีนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ ก็สามารถกดเข้าตรงลิงก์ นะคะ หรือแอดไลน์มาตาม ID ข้างล่างนี้ได้เลยนะคะ ลิงก์จะแปะไว้อยู่ตรงพอคุณพี่กดชื่อรายการฮานอยพารวยนะคะ ก็จะมีลิงก์แปะไว้อยู่สามารถเข้าร่วมได้ฟรีก็ พอเข้าไปแอดไลน์อาจารย์เข้ามารบกวนนะคะ ทุกท่าน ช่วยแจ้งนิดนึงค่ะว่ามาจากรายการฮานอยพารวยนะคะ เดี๋ยวอาจารย์จะได้ดึงเข้ากลุ่มนะคะ ก็อยากจะให้ทุกคนได้รับความเฮงความปังกันไป แล้วก็เข้าไปในกลุ่มอะค่ะ จะมีดาวเด่นประจำวันของอาจารย์ท่านอื่นอีกด้วย สามารถติดตามชมและนำไปรับโชคได้เลยนะคะ วันนี้เรามาเริ่มกันที่ดาวดวงแรกนะคะ ดาวดวงแรกคือดาว7นะคะ ดาว7หรือดาวเสาร์อยู่ในตำแหน่งโจโรฤกษ์และยังเป็นเกษตร เกาะอยู่นวางลูกที่1มีดาว7หรือดาวเสาร์เป็นเจ้านวางและยังได้วรโคตนวางค่ะ ดาวเด่นตัวต่อไปดาว5ค่ะ ดาว5หรือดาวพฤหัสบดีอยู่ในตำแหน่งโจโรฤกษ์และยังเป็นนิจเกาะอยู่นวางลูกที่1มีดาว7หรือดาวเสาร์เป็นเจ้านวางและยังได้วรโคตนวางเช่นกันค่ะ ดาวเด่นตัวต่อไปดาว4นะคะ ดาว4หรือดาวพุธอยู่ในตำแหน่งเทสาตรีแห่งฤกษ์เกาะอยู่นวางลูกที่9มีดาว4หรือดาวพุธเป็นเจ้านวางและยังได้นวางบริสุทธิ์ค่ะ ดาวเด่นตัวต่อไปคือดาว1ค่ะ ดาว1หรือดาวอาทิตย์อยู่ในตำแหน่งราชาโชคเกาะอยู่นวางลูกที่5มีดาว8หรือดาวราหูเป็นเจ้านวางค่ะดาวเด่นตัวต่อไปคือดาว8นะคะ ดาว8หรือดาวราหูอยู่ในตำแหน่งเทสาตรีแห่งฤกษ์เกาะอยู่นวางลูกที่2มีดาว3หรือดาวอังคารเป็นเจ้านวางและดาวเด่นตัวสุดท้ายประจำวันนี้คือดาว6ค่ะ ดาว6หรือดาวศุกร์อยู่ในตำแหน่งภูมิปาโรแห่งฤกษ์และยังเป็นเกษตรเกาะอยู่นวางลูกที่6มีดาว4หรือดาวพุธเป็นเจ้านวางนะคะ และเป็นประจำทุกวันอาจารย์แอ้ก็จะคัดจาก6ดวงเด่นๆนี้ออกมาเหลือ4ดวง หรือบางท่านนะคะ จับด้วยตัวเองจนแตกบนแตกล่างนะคะก็จริงๆแล้วท้ายคลิปมาค่ะอาจารย์จับคู่2คู่3ไว้เป็นแนวทางไว้ให้ ก็เมื่อวานก็3ตัวแตกคือจริงๆแล้วอ่ะหลายวันมาเนี่ย 3 ตัวแตกในจากราศีนะคะแตกทั้งบนแตกทั้งล่างนะคะทุกอย่างใช้วิจารณญาณในการรับฟังส่วนท่านใดนะคะที่เพิ่งได้เข้ามารับชมสามารถชมคลิปย้อนหลังดูได้นะคะดาวดวงแรกนะคะ8ค่ะ6นะคะ8 6 4ค่ะ1ค่ะ9กับ6เลขเดียวกันทุกๆครั้ง จับคู่จับกับหัวกับหางกันได้วันนี้อาจารย์แอ้ให้เด่นตัวเดียวสำหรับคนที่ชอบนะคะตัวเดียวนะคะ6ค่ะ นำไปวิเคราะห์เพิ่มเติมได้นะคะแล้วก็อยากจะให้ทุกท่านใช้สติในการพิจารณาทุกๆครั้งนะคะทุกอย่างอยู่ที่ดวงเราอยู่ที่ตัวเราอยู่ที่การจับของเราเลยนะคะดาวเด่นมันวนอยู่อย่างนี้ค่ะทั้งวันเลยก็ขอให้ทุกท่านจับเลขไหนปังเลขนั้นได้รับโชครับลาภกันไปตามกำลังของเรานะคะก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้อาจารย์แอ้แบบนี้ทุกๆวันและขอบคุณสำหรับกำลังใจทุกๆคอมเมนต์ใต้ YouTube อาจารย์แอ้ตอบช้าหน่อยแต่ตอบแน่นอนทุกคำถามทุกกำลังใจนะคะส่วนท่านใดที่ไลน์หาอาจารย์แอ้ช่วงนี้หรือช่วงที่ผ่านมานะคะ อาจารย์แอดออบช้าหน่อยค่ะเนื่องจากไม่สบายนะคะป่วยจริงๆค่ะป่วย คือมันไม่ไหวอะค่ะพักผ่อนน้อยนะคะขอบคุณจริงๆสำหรับกำลังใจดีๆที่ส่งให้อาจารย์นะคะอยากให้ทุกท่านดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะแล้วก็ ฝากไปกับดาวเด่น6ดวงนะคะเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะสวัสดีค่ะ